มาแล้วจ้า
ไอ้แม่งไปติดตามไอ้เพจนั้นดิเกมถูกบอกด้วยมึงติดตามเนี่ย
เออ ทำไมมีขายเกมเอ้ยมีมีฟุตบอลให้เตะด้วยวะ
อะไรมึงอ่ะ
นี่อ่ะนี่มึงเห็นไหมนี่ลูกฟุตบอลนี่
สัตว์กูโหลดอยู่เลยไอ้แม่
เอ้าเฮียกูเข้ามาแล้วจะขึ้นเครื่องแล้ว
คอมดีเกินไอ้เหี้ย
กูเตะลูกบอลอยู่เนี่ย
เตะลูกบอลว่ะ เตะลูกบอลว่ะเฮ้ยมึงแย่งกูเตะใหญ่ไหม
เออเออเออ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยเอา เยี่ยม
ลงไหนอะเนี่ย
แมปโคตรเล็กเลย
นี่ไหม
เออแบบเล็กที่ไหน
หรือว่าไหน
ลงไหนหนึ่งหรือสาม
ที่อะไรวะมากันปะ
เออ
อืมมาเกาป่ะ
มามา กูกูตามมึงนะนะ
เออโหลดแล้วนะ
เออเดี๋ยวแล้ว
เชี่ยแมปโคตรสวยเลย
อืม
ว้าว
โอ้ frame rate
นี่ขนาดกูปรับต่ำสุดนะรู้สึก
<coughs> เอ้ยเหี้ยแหลกอ่ะ
ไอ้เหี้ย frame rate ตกมันโหลดมันโหลด map อยู่
<laughs>
เรื่องปกติ
เออ
เออเครื่องกูก็กระตุก
map มันโหลดไม่ทัน
ถ้าเป็น PUBG Lite นะสบาย
ไม่เห็นคนเลยว่ะ เฮ้ยมีมีมีตามมาข้างหลัง
เอ้ยถ้ากดตัว C มันจะไปไกลเว้ย
เรียบร้อยเหยียดแม่ไม่รู้ ไม่รู้ลงไปไหนแล้วกูอืมเรียบร้อยเหยียดแม่ดูหลังให้กูกันนั่น
เออไม่มีไม่มีคนไม่มีคน
ยิงอย่าง
มา
นะ
มาแล้วปืน
โดดไม่
เดี๋ยว
อยากปืน
โกนไม่โดด
ปืนของชอบ
จากเทิร์ดใช่ไหม
เอาไหมแม็กเทป
เดี๋ยว
ฮะ
เอ้ยขอแม่งเทศดิ
ได้ อ้อนวอนสิ เชี่ย
เออ
เนี่ยออนวอน
ใครใคร
มีคนว่ะ
ไอสัตว์หืม
โอ้มึงอ้อนวอนกูเหรอ เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน สันชายป๋อง
คนไทยป่องเตะเดี๋ยวนี้
แบบไม่
<laughs> เอ้ยมันมันกิน frame rate มากเลยนะ
เออไอแบบแบบนี้กูกูหน่วงจริงไงแม่ง
เออกูกัน
กระตุกหนักแบบนี้
แต่ก็ยังพอไหวอยู่
ผมอะ
เอ้ย เอ็ม โฟร์ ใครเอามั่ง
เอาไหมเอาไหมอ่า
<coughs> กลัวกลัว เอ็ม โฟร์ แล้วกัน
โอ้ยแม่หน่วงหน่วงนะวะ
เออรอบหน้ากูไม่เล่นแล้วแบบนี้
ไอ้เหี้ย ไอไอแบบนี้แม่ที่มันมีขุมทรัพย์อะไรเนี่ย
อืม ไม่ไม่แน่ใจเหรอ ขุมทรัพย์เลยเหรอ
ไหนวะ ที่มันเป็นด้านใต้อ่ะมันให้ลงไปอีกอะ
เอ้ยนึกไม่ออกอ่ะ
เป่าสองเป่าสองที่กูมีนะ
เออกูได้แล้ว
คูณหกอะใครเอามั่ง
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน กระสุนเขียวกู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยกูมีเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร อะไรวะไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ดู
อ๋อกูไม่มีแม็กหรอเมื่อกี้
คือเหี้ยอะไรไม่รู้
ไปไปมาบ้านฟ้องก่อน
ไอ้เหี้ยปืนใหญ่ไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยเหรอเสียงใครวะ
มีปืนใหญ่ไอ้เหี้ย
จริงนี่
บาซูก้า
<laughs> เฮ้ยเหี้ยของลอย
ดูกูยิงมึงนะ บาซูก้าอ่ะ
เอ้ยมึง <laughs> มึงใจเย็นเลย ไหนไหนไหน
อ้าว
ยิง
โอ้ยเหี้ย
<laughs> มึงดูกูยิงบาซูก้า
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนที่เหรอ โอ้เจ็ดแม่ต้องเอาออกด้วย
เย้ยอัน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 ใหญ่จริง
เลื่อนมันเริ่มเลย
<laughs> กูมีคูณสาม
เรียบร้อยไม่รู้ถูกยิงตอนไหนยังไม่ยืนอย่างนี้
อืม
กระสุนเขียวใครมีอีกมั่ง
มาเมา เยอะเลยที่กู
มีน้อยจัดมีอยู่ร้อยนะ
เอาคูณสองไหม เอ้ยไม่มีคนเลยว่ะ
ไอ โอ อ่า
อยากจะยิงหน้ามันสักหน่อย
ที่
เอาแม็กเอ็กซ์
มา ส่งมา
เราควรจะไปไหนกันดีวะแบบนี้ไม่เคยเล่นเลย
ไปไอ้แม็กไป
ไป
ไอ้แม็กเคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่กัน
ไหน
เคลียร์จุดนั้น
เซอร์
มันลกมันลกแผนที่อ่ะ
เออได้ ขึ้นภูเขาไฟไหม ไม่
ใช่ไหมนี่ถ้ามึงเล่น Call of Duty อ่ะเนาะหน้าลอยไหม
เออ
Warzone
เอ้ยเหี้ยเกมนั้นก็กินสเปคกว่าเกมนี้อีก
เออถ้ากูเหยียบแล้วกูจะตายไหมเนี่ยแดงๆเฮ้ยเลือดลดว่ะ
กินสัตว์อะกูบอก เลือดรถ เฮ้ยติดติดไฟอ่ะแม่
เอ้ ย
นี่เหลือ
เย้ย ไม่เป็นไรกูกระโดด <laughs> ฟ้องมึงโง่ไอ้สัส
ก็กูลองเหยียบดูไงว่าเออมันมันใจนั้นไหมวะ
กูเห็นเมื่อกี้มึงเท้าไฟเลย ไฟติดตีนมึงอะ ยี่ไม่เห็นมีคนเลยซ้ายมือ
ได้ยินเสียง
ซ้ายหรือขวา
เอาไหมเอาไหมโบกไหม
ซ้ายหรือขวา ตรงไหนอ่ะ
ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว
เออ มันต้องอยู่แถวไหนสักที่แหละ
มึงดูด้านหลังไว้กันนะที่กูมาเมื่อกี้ เป็นไม่ใช่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโล่งเลยตรงนี้ กูว่าต้องอยู่ที่ตรงนั้นแน่เลยไอ้ที่เป็นชั้นๆนะ
โอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครอะวิ่งมาบอทไหมเนี่ย
ไอ้สัสเอ้ย
บอทบอทไหมอ่ะไอ้สัตว์ตกใจหมดกู
มา
<laughs>
เหี้ย บอทไหมอ่ะ
เหี้ยสะดุ้งเลย
ไหนเนี่ย
เออไอ้เหี้ยอยู่ๆมันวิ่งมาเมื่อกี้
ของเยอะไหมของเยอะไหม
สะดุ้งเลยมันไปพอดี
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแต่บอทเหรอวะ
ไม่น่าใช่มั้ง
โอ้ยเหี้ยมันเดินมาแบบโง่ๆเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออไอ้สัตว์ นี่
ไหนวะ ไหนอ่ะ
โอ้ยบังคับยากชิบหายไอ้แม็กมึง
ไหนไหนไหน กูไม่เห็น
ทางสองสองร้อยสามห้า เดี๋ยว
อยู่ด้านล่างด้านบน
ด้านล่างด้านล่างนี่ในหินไม่อ๋อไอ้แม็ก
อุ้ย
ไอ้แม็กเหี้ยนี่
เหี้ยแรง
ไอ้แม็กโดน สองเมตรสามเมตรสามเมตร
เอ้ย กูจะถือกระทะทำไม
ไอ้แม็กไอ้แม็กจะตายเลยแม็กไอ้แม็ก
ไหนกูไม่เห็น ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน
มามึงตามกูมาเหยียดแม่ไปยิงเลยมา
เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยกูมองไม่เห็น
มึงตามกูมามึงตามกูมา มึงตามกูมา
มองยาก
เออ
มองโคตรยากเลย
เมื่อเดียว เหี้ยแล้วกูเห็นอยู่คนเดียวเมื่อกี้มันมันวิ่งอยู่ที่อันเนี้ย
ไม่ใช่ว่าภาพลวงตาเหมือนของรอบที่ไปเล่นกับกูนะ
อ่า ไอ้เหี้ยกูยิงไปสามนัดเมื่อกี้อ่ะมันวิ่งเนี่ยอยู่หน้าเราเนี่ยไอ้แม็ก
เออเออเออ
สองตัวนั่นระวังไม่รู้คนไหมวิ่ง
เลือดกระเซ็นไหม
วิ่งป๋อเลยเหี้ย
ไหนวะ
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นั่นไงนั่นนั่น เจอแล้วเจอแล้ว
นะนั่นข้างบน
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
แม็กจะตายแล้วแม็ก
เสื้อเหลือง
แม็กจะตายแล้ว
เออเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง มึงรักชาติเหรอ
ไอ้ว่าเหี้ยมองไม่เห็น
ยิงไปดิ
เรียบร้อย น็อกแล้วน็อกแล้ว
ยิงก็ยิงให้ตายดิไอ้สัตว์
เออ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วอีกฝั่งอีกฝั่ง
เนี่ยไอตัวเหี้ยเนี่ยที่ที่กูยิง ตัวไหน
อยู่ทางสองร้อย
ไอตัวไอ้นั้นไหมชุดชุดดำไหม
ไม่รู้อ่ะแต่กูยิงเสื้อเหลืองตายแล้ว
ชุดดำดำไหม แต่มันมีชุดดำอีกตัวนะเว้ย
จริงเหรอ
เออที่กูยิงเมื่อกี้อะ
มีอะไรบ้างที่ศพ
ไม่รู้อะเราอยู่ไอ้เหี้ยยิงกันชิบหายหมดแล้วนะพี่ แม็กเร็ว
สีมันยิงโคตรเยอะเลยแถวนี้
<laughs> กูขอชุดมันแล้วก็แล้วกัน
ไอ้แม็กเมื่อกี้มีอีกตัวนะเว้ยชุดดำอะ
เออเออเออแป๊บนึงกูขอเติมเลือด
แม็กแม็กแม็กหน้ากูแม็กแม็ก เหี้ยมันยิงยากเหรอวะ
สักครู่ มันยิงยากเว้ย ขึ้นบนขึ้นบนฟ้อง
เออ แล้วเร็วกูแม็ก
เออช่วยอยู่เฮ้ยฮอฮอฮอ
อุ้ย
ไอหมอนกูเอา อาร์ พี จี นะ
ไอ้แม็ก ของกูเยอะมากไอ้แม็ก
ได้เดี๋ยวกูจัดให้แต่กูกลับมาเก็บปืน
ที่หาไม่เจอว่ะ
มันอยู่ตรงไหนบอกกูมา
แม่ เนี่ยมันยืนโล่งๆนะแม็ก เหี้ย
ไหน
เนี่ยน่ะตัวนั้นอะ
ตาย ตายตายแตกแตกแล้วแตกแล้ว
ไหน
ไอ้แม็กขวามือมีอีกตัวนะเว้ยเมื่อกี้
สักครู่สักครู่สักครู่
มันไม่รู้ใครตัวนี้ไอ้เหี้ยได้แชมป์แล้วเนี่ย
นั่นไงยิงอยู่
เออโอเคโอเคแป๊บนึง
ตรงไหน ตรงไหน
เราต้องหามุมดีๆเล่นนะเฮีย
เออเออ ขึ้นมาข้างบนแล้ว
เฮ้ยด้านหลังมี
นั่นนั่นข้างหน้าไหม
สวย มีอีกไอ้ฟองมีอีกมีอีก
อุ้ยเหยียดแหม่คน เออเออ
ไอ้ฟองมึงจะวิ่งผ่านหน้ากูทำไม
โอ้ยโอ้ย วิ่ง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 
ไปไปเข้าเข้าเข้าโอ้ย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  โอ้ย โอ้ยดอกนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรามาอยู่ตรงกลางไว้นี่
ปืนบอทเหรอวะทำไมมันคานได้อะ
ไอ้เหี้ยไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยด้านหน้ามีตัวน็อกตัวหนึ่งนะ
เออเออ ไป
ตายแล้ว
จวดจวดก่อนจวดจวด
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอันนี้ก่อนไปเดียว
เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้มอนมอนมีคนมีคนนอนอยู่สองร้อยสิบ
กินยาก่อน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ล่างล่างด้านล่าง
เห็นแล้ว
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายไหม
กูร้อนอีกแล้ว กูเห็น
อ๋อ
กูเห็นมันคาน
อะไรมึงอะแม่
นี่อะนี่มึงเห็นไหม
ไอ้แม็กด้านนึด้านหน้ามีอีกโอ้ย
เออกูมาเก็บยา
โอ้เล่นยากจัดเลยอ่ะ
โอ้ยเหยียดไหม
เอ้ยกระเป๋าสาม
มุมนี้เล่นยากมากเนี่ยเหี้ยอยู่ไหน
เฮ้ย สองตรงไหน
ไม่รู้เราไม่เห็นเลยเราโผล่ไปนิดนึงแล้วมันยิงอ่ะ
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
นี่ไงร้อยสองร้อยสิบห้าสองร้อยสิบห้าหลังเนินหลังเนิน เห็นนั่งเห็นนั่ง
เห็นละ
ถอยถอยก่อนไหม
อุ้ยเหี้ยเหยียดแม่
มันโคตรคมเลยเมื่อกี้ล่อไปนิดเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่สองตัว
มัน
ระเบิด
ไอ้เนี่ยเจ้า
ปาระเบิดมันปา
เออ
เอื้อ
ลาก่อนฟ้อง
มันปาระเบิด
โอ้ยเหี้ยไอ้หมอน ไอ้หมอน ไอ้หมอน
มันปาระเบิดใส่
เอ้ย
ไอ้หมอนสองตัวยิงกูแล้ว
อยู่ไหน
นั่นเนี่ยอยู่หน้ากูเลย เอ้ยซ้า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 ยนั่น
เฮ้ยเอาว่ะ
ยื้อ
เอาว่ะ
เหยียด
ตัว
เอาว่ะ
เลย
ว่ะอีกตัว
เอ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
ตัวว่ะ
เดี๋ยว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 
เอาว่ะ เอ้ยอีกตัวนึงอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกตัวนึงอยู่ไหน
เดี๋ยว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  ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย อะไร
นั่นนั่นนั่นในบ้านในบ้าน เย้ย เอาอีกอีก เอ้ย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 
เหยียดแม่เพราะปืนเคาะนี่ผังหนักเหยียดแม่
เอ้ยน็อกยังเมื่อกี้ตัวนั้น
ตัวไหน
ตัวตัวที่มึงเคาะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อน็อกแล้วน็อกแล้วมันตายเลยแบบ
เอ้ยเหลือสองคนเหลือสองคน
มันไม่มีคนมันมันตายเลย
เหลือสองคนอยู่ยิงยิงอยู่ทางซ้ายมึง
เหรอวะ โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหปืนอย่างดีดเลย
เหี้ยปืนเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แม่เอ้ยขนาดนี้
เอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอเคเราอ่ะเราจะ
มึงเปลี่ยนสโคปไหมมึงเปลี่ยน
โอ้ยตัวนึงอ่ะ
แชมป์อ่ะ
สโคป
เอ้ยแชมป์แล้วนี่
เอ้ยอีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวหมอน
อีกตัวหนึ่งจะกินไก่แล้ว
กูเล่นใจเย็นมันเดี๋ยวกูเอาสโมกก่อนไอ้สัตว์
ไหนไหนไหน เฮ้ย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  เย้ย
เอ้าไอ้เหี้ยลืมปาก
ครั้งแรกที่กูจะได้กินไก่ไหมเนี่ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหระเบิดมึงโคตรเยอะเลย
เออเก็บมาเยอะไงเก็บมาเยอะ
ไอ้เหี้ย งูไหมเนี่ย
ไหนไหนไหน กูว่าใช่
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่น เอฟ พี พี นะมึงรู้ไหมนี่กูไม่ได้เล่น ที พี พี กูไม่หนักไอ้สัตว์
จริงเหรอ
เออ
แย่ละ เอ้ย เอ้ยไว้ก่อนเอ้ยไว้ก่อน
มันมีใบไม้เหี้ยบินหรือเปล่า
แม่ปลา ปลาเล่นแม่งไอ้สัตว์
มึงเก็บมึงเก็บระเบิดไว้ก่อนไหม
ปลาหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ล้วงไปหาที่นอนเอาไหม เฮียอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเย็ดแม่บีบชิบหายอยู่คนเดียวนี่กูไม่ชอบเลยไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งด้วยนะ
เออเฮ้ย
ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
บอดบอดบอดเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่มั้ย
ซ้ายซ้าย
ตายตาย
เห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
ซ้ายเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละตรงมาเลยกลัวกลัวใช่นะ
ประมาณนั้นแหละ ได้ยินเสียง
ถ้าฟังจากเสียง หลังหลังเนินอะ ซ้ายซ้าย เออเออนั่นแหละตรงมาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าเอา ไม่มึงก็ดีดีดี อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหยียดแม่อุ้ยอุ้ย อยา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 เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย
โดน
โอ้ย
เดี๋ยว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 เอ้ยไม่โดนเหยียดเลย
เย้ย
ไอ้สัตว์
เย้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย อะไรอ่ะฮัลโหล
ไอ้สัตว์เอ้ยกลัวมึงเข้าไปชาร์จดีกว่า
ชาร์จเลยหมอนชาร์จเลย
แหมเล่นยากจังวะ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
เออชาร์จไหม ชาร์จไหม กลัวมันมันย้ายแล้ว กลัวมันก็ไม่เท่าไหร่
เย็ดเค
ใช่เอามึงว่าไหมถ้ามันเสียจริงมันเคาะไอ้หมอนล้มตั้งนานแล้ว
เออมันใช่จริงว่ากัน
แต่ถ้ามันเตียนมันก็ตายนี่
เออ
มันยิงก่อนตั้งหลายนัดอยู่
นั่นนั่นนั่น หลังหลังต้นไม้เหี้ยรู้สึกว่ามันจะแม่นนะ อีหมอน อีหมอน
หมอนเอียงคอหมอนเอียงคอ
เออ
โอ้โ
สวย
อย่าเด้อ
ห
เย็ดเค
กินไก่
เย็ดแม่
อู้
ไอ้เหี้ยกินไก่เย็ดแม่หนักเลยเจอแต่บอทอยู่พวกว่า
ไอ้สัตว์เอ้ย